เอาหลังจากที่ เราหั่นท่อนเล็กเสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาลอง ท่อนใหญ่ทีนี้มาลองท่อนใหญ่ กับไอ้บาร์สิบแปดดูพี่น้อง มาตัดไม้มะม่วงหินมะพร้าน ว่ามันจะ จวดไหมพี่น้องจวดไหมดราก้อนเนี่ย ใครที่อยากซื้อมาลองซื้อมาใช้ก็ อย่าเพิ่งซื้อพี่น้องดูประสิทธิภาพก่อน <laughs> ดูประสิทธิภาพก่อน อ่ะเดี๋ยวให้มือกล้องถ่าย ดูประสิทธิภาพก่อนเนาะ ค่อยๆตัดสินใจซื้อ ว่ามันแรงจริงไหม มันยกยากพี่น้องก็เลยต้องซอยเป็นแว่นๆเป็นเขียงๆเนาะ เดี๋ยวเบิ่งความแห้งมันพี่น้อง โซ่มันไม่ค่อยดีพี่น้อง โซ่มันไม่ค่อยดี พอโซ่มันไม่ค่อยดี บาร์มันไม่ค่อยดีนี่ จังหวะพี่น้อง จังหวะการงัด อ่า การเร่งเครื่อง การซอย การแหย่พวกเนี้ย มีส่วนเลยพี่น้อง ไม่ใช่ว่าตัดไปแล้วงัดอย่างเดียว ไม่ใช่พี่น้อง มันมีจังหวะของมันอยู่ เทคนิคของการตัดไม้ให้มันคม ให้มันเข้าง่าย คือจังแบบนี้ มันไม้มันเป็นไม้มะม่วงหิมพานต์พี่น้อง มันใหญ่ แล้วโซ่บาร์มันมันเก่าหมดแล้วพี่น้อง แต่เรามีจังหวะที่ตัดให้มันได้มีประสิทธิภาพพี่น้อง เออไม่ใช่เร่งอย่างเดียวบ่แมนพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง โอเค อ่ะ สต็อปเลย